ตำรวจ-ปกครองกบินทร์บุรีปราจีนบุรี บุกจับพระสงฆ์ฆราวาสรวม สิบสอง คน นั่งรถออกเรี่ยไรเงินชาวบ้าน เค้นสอบอ้างมาช่วยหาเงินสร้างพระอุโบสถวัดชื่อดัง ภายหลังสอบกลับไปต้นสังกัดยันไม่รู้เรื่องด้วย ค้นที่พักกลับเจอขวดเบียร์จำนวนมาก สารภาพเอาเงินไปใช้จ่ายกันเองในกลุ่มนั่นแหละ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร้อยตำรวจเอกธีรพงษ์ เดชอัมพรภิญโญ รองสารวัตรเวรสอบสวน สภ.กบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี รับแจ้งจากนายจุมพล ดวงศรีทากำนันตำบลนาแขม อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีว่าได้พบเห็นพระสงฆ์ออกเรี่ยไรเงินชาวบ้าน โดยมีการนั่งรถกระบะไปตามพื้นที่ต่างๆ จากนั้นก็จะกลับมายังสำนักปฏิบัติธรรมแสงธรรมรักษ์ซึ่งได้ถูกสั่งปิดไปแล้วเมื่อสองปีก่อน ทั้งนี้เรื่องราวดังกล่าวได้ทราบไปถึงนางวัชราภรณ์แตงหมีนายอำเภอกบินทร์บุรี จึงได้มอบหมายให้เรืออากาศโทพรสิทธิ์จิตรามวงศ์ปลัดอำเภออาวุโสลงพื้นที่ตรวจสอบร่วมกับตำรวจกำนันผู้ใหญ่บ้านและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านพร้อมประสานงานไปยังเจ้าคณะอำเภอกบินทร์บุรีซึ่งได้มอบหมายให้พระอธิการอมรกะตะธรรมโมเลขาเจ้าคณะตำบลนาแขมเข้าตรวจสอบสำนักปฏิบัติธรรมดังกล่าวจากการตรวจสอบพบกลุ่มพระสงฆ์แปดรูปฆราวาสทั้งชายและหญิงสิบสองคนรถยนต์จำนวนหกคันพบขวดเหล้าและขวดเบียร์ที่กินหมดแล้วจำนวนหนึ่งซึ่งพระสงฆ์ปฏิเสธว่าไม่ได้ดื่มเหล้าและน่าจะเป็นของฆราวาสที่ซื้อมากินเองพระเลขาได้ตรวจสอบใบสุทธิของพระสงฆ์ซึ่งพระสงฆ์ที่อยู่ในสำนักสงฆ์ดังกล่าวเป็นพระสงฆ์จริงและถูกนิมนต์ให้นั่งไปกับรถเพื่อจะออกเรี่ยไรตามพื้นที่ต่างๆจริงและจะยินยอมออกพื้นที่เพราะไม่รู้มาก่อนว่าสำนักแห่งนี้ถูกปิดเมื่อถูกนิมนต์มาก็มาตามคำนิมนต์ของพระด้วยกันซึ่งบอกว่าพักอยู่ที่สำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้การออกเรี่ยไรแต่ละครั้งจะมีรายได้วันละประมาณ สามพัน บาทเศษแต่ไม่มีใครยอมรับว่าเงินจำนวนดังกล่าวที่ได้ออกเรี่ยไรแต่ละวันนั้นอยู่ที่ใดใครเป็นคนเก็บและยังยอมรับอีกว่าได้ปัจจัยมาก็จะนำไปซื้อกับข้าวมากินภายในสำนักปฏิบัติธรรมตำรวจจึงได้นำตัวมาเปรียบเทียบปรับที่สภ.กบินทร์บุรีด้านนายชุมพลกล่าวว่าพระสงฆ์และกลุ่มบุคคลเข้ามาอาศัยอยู่หลายเดือนแล้วจึงได้ให้เฝ้าดูการเคลื่อนไหวหลังจากที่สืบทราบแน่ชัดแล้วว่ากลุ่มพระสงฆ์และบุคคลดังกล่าวติดป้ายรถออกเรี่ยไรตามพื้นที่ต่างๆจริงจึงได้ประสานกับหน่วยงานมาควบคุมตัวไปตรวจสอบโดยทุกคนยอมรับว่าเพิ่งมาอยู่ที่สำนักปฏิบัติธรรมอ้างว่ามีคนบอกให้นำรถมาวิ่งบอกบุญเรี่ยไรสมทบทุนสร้างพระอุโบสถกลางน้ำศูนย์วิปัสสนาวัดสว่างอารมณ์ป่าเช้าโคกหอมตำบลเมืองเก่าอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีแต่พอติดต่อสอบถามไปยังเจ้าอาวาสก็ได้รับคำตอบว่าไม่ทราบเรื่องขอให้ดำเนินการไปตามกฎหมายทันทีการออกเรี่ยไรของกลุ่มพระสงฆ์และฆราวาสกลุ่มนี้ไม่มีใครบอกได้ว่าเงินเรี่ยไรทั้งหมดเท่าไหร่แต่รับว่าได้ไม่ต่ำวันละ สามพัน บาทเงินที่ได้ก็เอาไปใช้จ่ายกันเองอยากให้ทางสำนักพุทธหรือพระสงฆ์ที่ดูแลเรื่องเหล่านี้เข้ามาดำเนินการขั้นเด็ดขาดเพื่อไม่ให้มาอาศัยศาสนากินแบบนี้ต่อไป